สวัสดีครับผมวันนี้มาทำเมนูข้าวไข่เจียวให้คุณยายกินนะครับ เทลงเลยครับ
โอ้น่ากินเฮ้ยเนาะ ฟูดีอ่ะ
เมนูแบบบ้านๆเราครับ ปลาเก๋า
<laughs> นักให้กำลังใจ
ขอกำลังใจปลาเก๋ากำลังใจข้าว หิวไหมลูกหิวไหม หิวไหม
เลียปากด้วย
เลียปากหิว ฮะ แป๊บหนึ่งยังไม่เสร็จลูกยังไม่เสร็จแป๊บหนึ่งยังไม่เสร็จ กินเดี๋ยวกินแป๊บหนึ่งขอแป๊บหนึ่งให้กิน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  ยังไม่เสร็จแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งเด้อ เออแป๊บหนึ่งนะ เออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ ที่บ้าน ไข่เจียวแบบบ้าน
ไข่เจียวแบบบ้านๆนะคะท่านผู้ชม
เราไม่ต้องอะไรแบบไม่ต้องอะไรมาก
ทอดไข่ให้คุณยายจ้าน้องชายกำลังทอดไข่คุณยายจ้ะ
เรากินแบบนี้แหละง่ายๆกินง่ายอยู่ง่าย
ดูพี่ปลาเก๋านั่งให้กำลังใจเก๋า
เอา หิวไหม หิวเหรอ
มองหน้าด้วย
ไข่ไหมลูกกินไข่ไหม
นี่ดูไข่เหลืองน่าทานมากค่ะท่านผู้ชมนี่จ้ะโอ้
กินไหม กิน กิน
อันนี้คือแบ่งกันกินนะคะเนี่ย
แล้วก็ปลาเก๋ากินด้วย ปลาเก๋ากิน
ง่ายๆกันท่านผู้ชมกินแบบนี้ค่ะนี่คือมื้อเย็นของเรานะคะ มื้อเย็นของเราค่ะ น้องชายก็ทอดไข่เจียวใช้กระทะถ่านธรรมชาติบ้านเราเนาะใช้ฟืนกันท่านผู้ชมแล้วก็ทอดแล้วก็แบ่งกันกินจ้า พี่ปลาเก๋า <laughs> อะไรของพี่ปลาเก๋าน่ะ <laughs> พี่ปลาเก๋านั่งให้เรียบร้อยดิ หิวแล้วบ่
หิวลูกหิวเหรอ หิวยัง หิวแล้ว
หิวแล้วเร็วๆหน่อยพี่เก๋าจะกิน
โอเค สุกแล้ว
สุกแล้วจ้า ใส่จานเลย น่ะ ขอละ ขอละ พี่เก๋าขอละ ไม่ไหม้นะคะท่านผู้ชม เหลืองค่ะ น่าทานมากเลย แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณครับ